สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่บริเวณหน้าอาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เรือเอกกาเมนรุจิ รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงาน ผู้ช่วยปฏิบัติงาน ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ และข้าราชการท้องถิ่น ผู้นำชุมชนโดยรอบท่าเรือแหลมฉบังร่วมพิธี โดยประกอบพิธีถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง เปิดกรวยดอกไม้สด และกล่าวคำสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา ถวายความเคารพ และลงนามในสมุดลงนามถวายพระพรชัยมงคล
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เป็นวันที่ ที่เรามาถวายพระพร นะครับสมเด็จพระบรมราชินีนะครับ เนื่องจากว่า ในท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเราประกอบด้วยหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับ ทั้งการท่าเรือนะครับศุลกากร ผู้ประกอบกิจการท่าเทียบเรือต่างๆนะครับ ผู้ประกอบกิจการต่างๆ ที่อยู่ในรอบเนี่ยเราก็ได้เชิญนะครับ ผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยมาร่วมกันนะครับในการจัดพิธีนะครับถวายพระพรถวายพระเกียรติ สมเด็จพระบรมราชินีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงาน โดยรอบที่การท่าเรือรวมทั้งส่วนปกครองท้องถิ่นนะครับก็ได้เข้ามาร่วมกับงานในวันนี้ด้วยครับ